กับเช่นเคยในช่วงถามตอบปัญหา iPhone นะครับ ทำไมอัปเดตไม่ได้ครับ เกิดมีสาเหตุก็คือจากพื้นที่อาจจะไม่พอนะครับ หรือลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับผม เผื่อว่าบั๊กเข้ามานะครับผมลอง restore หรือ restart เครื่องนะครับ หรือไม่ก็เป็นวิธีหนึ่งก็คืออัปโดดต้องใช้ Wi-Fi ก็คือประมาณวันที่นั้นนับไปอีกสามเดือนเช่น ยี่สิบเอ็ดพคใช้วันนี้ ก็ปรับไปเป็น ยี่สิบเอ็ดสคมันก็ขึ้นในแอป แต่แอปจะใช้ไม่ได้ เราอัปเดตเสร็จตั้งติดก่อน แล้วตั้งวันที่กลับ ก็ใช้ได้แล้ว แต่ผลเสียไม่แน่ใจนะครับ เพราะไม่เคยมีการลองดูนะครับผม นะครับผม ให้ลองปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่ดูนะครับผม ได้ใช้งานได้นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงถามตอบปัญหา iPhone ห้องจะลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามการชมนะผมสวัสดีครับ